สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ยายก็จะพา FC กินน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าเนื้อ น้อยหน่าหนังนะคะ FC วันนี้จะทำคลิปกินน้อยหน่าให้ดู ใครอยากกินก็สั่งเสือพาไปเด้อ FC เสือพาไปก็ส่งให้อยู่นะคะ ถ้ามีน้อยหน่านะคะ วันนี้ยายก็จะกินกี่ลูกดีวันนี้ โอ้โห ฉ่ำๆทั้งนั้นเลยนะคะ สุกมากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานว่าจะกินใช่ไหม กินลูกใหญ่ไปแล้วนี่ สุกทั้งหมดเลยนะคะนี่ สุกทั้งหมดเลยนะคะ ยายก็จะกินไปกี่ลูกยังเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะกินกี่ลูก น้ำลายจะไหล กินลูกนี่ก่อนแล้วกันเนาะ FC เนาะ หน่อยแน่นในเด้อจ้า เนื้อขาวจั๊วะนี่เห็นไหมคะ น้อยหน่าแซ่บๆ น้อยหน่าเนื้อกินแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่น้อยหน่า นี่นะคะ ขาวสวยนะคะ FC สำคัญหวาน สมมติว่าใครซื้อไปแล้วนะคะ เม็ดมันอะเพาะแล้วก็ปลูกได้นะ ถ้าใครมีรอบบ้าน พื้นที่เยอะหน่อยก็ปลูกได้ข้างบ้านข้างรั้ว เพาะให้มันขึ้นต้นก่อนแล้วเขาออกไปปลูก ถ้าปลูกรู้สึกว่า 3 ปีก็ได้กินลูกแล้ว มันโตไวอ่ะ น้อยหน่า เนื้อหนา ลูกน้อยแต่ว่าเนื้อหลายเด้อ เนื้อเยอะมาก จะกินลูกใหญ่แล้วกัน เมื่อคืนก็กินลูกใหญ่ไปแล้วลูกหนึ่ง ลูกนี้สวยมาก โอ้ยหวานแฮงเด้อ FC ถ้ามันสุกมากมันยิ่งหวานมากนะ FC สุกมากยิ่งหวาน หวานจนแหดคอพู้นแหละ เนื้อเขาก็จะ แน่นนะคะ ถึงเขาสุกมากเนื้อเขาก็ไม่เละนะคะ เพราะว่าเป็นน้อยหน่าเนื้อเนาะน้อยหน่าหนัง นี่เห็นไหม เปลือกเขาจะแกะง่ายด้วยนะ เปลือกเขาสะอาดสะอ้านนะ เปลือกไม่ได้สกปรก ผิวเขาสวยมาก นี่ ผู้ใดจะกินกันมาเด้อ FC เอ่ย FC ดูสิเนื้อเขาสวยมาก โอ้โหกินเบิดนี่สิบ่อิ่มบัดโทบ่ FC เอ่ย เพราะเนื้อเขาเยอะนะเห็นไหม เนื้อเขาเยอะมาก เนื้อแน่น แล้วเม็ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนื้อเขาเยอะมาก ขาวจั๊วะเลย ยังไม่เจอเม็ด ยังไม่เจอเม็ด ยังไม่เจอเม็ดเลย แซ่บ เนื้อแน่นจริงๆนะ FC จะบอกให้ หวานมาก เจอเม็ดแล้ว กินสองหน่วยก็อิ่มแล้ว หวานมาก ดูเนื้อ เนื้อเยอะมาก เนื้อแน่นเลยนะ FC เขาสุกแต่เนื้อแน่นนะ ดูเนื้อเขาสิ เนื้อเยอะมาก กินแล้วคุ้ม ถ้าใครซื้อไปคุ้มเลย คุ้มจนขี้เกียจคุ้ม เม็ดออกแล้ว เนื้อนะเนื้อ เนื้อ แซ่บ กินไหม หวานแห้ง ดูดิ ไม่มีเม็ดเลย FC เอ้ย จะเป็นหวานคัก น้ำเขาเยอะมากเลยนะ น้ำเขาเยอะมาก หวานหวาน ใครซื้อไปแล้ว <coughs> ต้องอยากกินอีก ใหม่จากต้น กินสองหน่วยอิ่ม สุกทั้งหมดแล้ว หวานชื่นใจ หวานจนแหกคอ แซ่บแห้งเนื้อหนา แซ่บ สองลูกก็อิ่ม เนื้อก็เยอะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ใครอยากสั่งก็เสือพาไปเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ไปก่อนเด้อ